อิพิมาเบิลนะครับ เป็นไม้ที่สวยมากนะฮะเป็นไม้อ่าไม้เลื้อยนะครับ เขาจะเกาะตามเสา นะฮะ เมื่อก่อนอิพิมาเบิลนี่ใบเดียวเนี่ยใบหนึ่งนี่ผมซื้อมานะฮะแม่พันธุ์ใบเล็กกว่านี้นะครับ ใบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะฮะ ปัจจุบันก็ยังนิยมเล่นหากันอยู่นะครับ นะฮะสำหรับ อิพิมาเบิล นะฮะถ้าใครอยากเลี้ยงนะครับ ที่สวนเรามีตัดชำไว้อยู่นะฮะ ต้นเล็กๆมีนะครับหลักร้อยนะฮะต้นเล็กๆมีหลักร้อย นะครับนี่เอาให้ดูฮะนี่ต้นแม่พันธุ์นะครับยิ่งโตยิ่งฉีกใหญ่สวยนะครับ จะสวยมาก นะฮะสวยมากเลยนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หกหรือมาดูต้นจริงได้ที่สวนก็ได้นะครับสวนธงชัยนะฮะ อิพิมาเบิลนะครับเป็นไม้ที่สวยนะฮะเอาไปแต่งร้าน นะฮะ แต่งบ้านแต่งร้านเลี้ยงไว้ดูเล่นสวยครับเป็นไม้ฟอกอากาศไม้นิยมอีก ต้นหนึ่งเลยนะฮะควรจะต้องเก็บควรจะต้องมีนะครับ นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ